มาลูกมา มา มา
เพราะว่ามีน่าจะช้ำในอ่ะ ก็น่าจะท้องดูแล้วเพราะว่าเขาแบบมีเลือดออก จะกัดแล้วลงมา ไม่ดื้อไม่ดื้อเดินมาพี่ไอ้ต้าอยู่ที่บ้านปะ เหรอ มันเป็นได้อย่างนี้โทรศัพท์มันก็ไม่มีติดต่อไม่ได้
หมารถมันชนมันเป็นแผลให้สงสารมันร้องโอ้โห เป็นไฟเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม
ข้ามคลองนี่แหละพอดีได้ยินเสียงรถ ชนหมา ก็เลยออกมาดูแต่ว่ารถน่ะหนีไปแล้วล่ะรถที่ชนอ่ะ แต่หมาเนี่ยหาไม่เจอได้ยินแต่เสียงร้อง พออีกวันหนึ่งเขาก็แบบร้องเจ็บปวดอ่ะโอดครวญก็หาไปอีกวันก็ไม่เจอ มาเจอวันที่สอง เมื่อวานเนาะแม่มาเจอผมก็เลยตามหมาลงมา แต่ว่าเขาไม่ให้จับนั่นน่ะร้องโอดครวญเขาไม่ให้จับ ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยครับอันนี้กู้ภัยเขาก็มาช่วยว่า
หนูจะทำไงอ่ะ
เราจะทำไงดี
จับไปไว้ไหนอ่ะ
เพราะว่าจับก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนทำไง
เขากัดไหม
ก็ ต้องรักษา
เขากัดไหม
โอ้โห
กัด
นี่มาปล่อยไว้ในหลังบ้านนี่
ผมใส่ทั้งถุงมือเอาทั้งผ้า
รุ่นเดียวกันนี่แน่
สู้หน้าดูเลย
ก็ไม่เคยเห็น ไม่รู้โอ้มันปล่อยไว้โชคอะไรทุกวัน
คุณขอถ่ายหมาไป
มาถ่ายหมาไง
รถใหญ่ รถใหญ่ตายว่ารถพ่วง
ย้ายขึ้นข้างบนนะคะ กลับไปค่ะ
เอาแล้วไอ้ที่ผูกปากไว้ไหนล่ะ
ปัดยัง ถ้าโดนรถชนจากข้างบนนะคะ แล้วก็ เขาลงมาตอนนี้คือเป็นในคลองนะคะ แต่เพิ่มว่าน้ำมันน้อย เดี๋ยวก็จะให้น้องเขาช่วยน้องโต้งใช่ไหม น้องโต้งช่วยแล้วเดี๋ยวก็คือ จับมัดปากเขาก่อนเพื่อไม่ให้เขากัดเพราะเขาดุเขาข้างหลังข้างหลัง อย่าเข้าข้างหน้าเข้าข้างหลังหมา คุมที่ตาแล้วก็ค่อยจับมันไว้
พอช่วงไล่กัดพอแล้ว จับได้เลยจับได้เลยช่วงนั้น จะจับคอได้แล้วไม่ได้
เอา
จับคอจับคอ
กดขาหลังไว้ กดเบาๆนะ
หมดไปยัง
ตอนขึ้นนี่ดิ วาง
ใส่รถที่สุดเก่งมากเลย
เออ
แล้วว่าหนูตัดตรงตัว
มันโหยหวนมา3 วันแล้วอ่ะ3 วันแล้วฝนก็ตก หนาวก็หนาวยุงก็กัดโอ้ย ปวดเป็นหมา ร้องแบบโหยหวนอ่ะเจ็บ ตีหนึ่งตีสองก็ร้องนอนไม่หลับอ่ะ ก็เลยต้อง แจ้งนี่แหละเจ้าที่ไป ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ท้องไหมพี่ว่า
ตกลงท้องป่ะ
ไม่รู้
ไม่น่าท้อง
แต่ไม่น่า
น้ำจะรั่ว อะไรแล้ว
ล่นไป
ได้บ้างอะไรเนี่ย
มันล่นไปยันได้ยันโน่น
เอารวมมากไปบ้างหนู หนูรวมมากไป
มันไม่หลวมมากมันต้องให้ไอ้ชิดนะมันล่นได้อีกปะ
กระดูกไม่หักนะ ถ้าเราจับมันร้องแสดงว่า มันเจ็บมันไม่เจ็บ ยืดขา
ช้ำในมาก
ที่ลองยืดขา ถ้ามันเอ๊ะแสดงว่าใช่ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ช้ำใน
ก็เลือดออกที่ไหนวะ
ออกไอ้จิ๋ม
อ๋อ
เลือดออกที่ไอ้นี่มัน
อาทิตย์ชู่
เดี๋ยวลองพักอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะ
ไม่เอาออก
ช่วยขึ้นมาแล้วนะห้ามกัดนะ
ไม่เอาออก
ตะกร้อใส่ไว้งั้นก่อนเนี่ย
ตะกร้อใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะปล่อยจะดึงข้าวออก ไม่ใช่ลูกวิ่งป๋อนะ
เราใส่ไว้ก่อนให้ใจออกเปล่านะ
ออก
มันหลวม
เปล่าใส่ผิดด้าน
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อมันต้อง
เอียนใหญ่ยังอยู่ใต้คาง
เอาไหมเอาไหม
เอออยู่เฉยๆก็ไม่ทำอะไรมึงหรอก
เพราะว่าถ้ามันหลวมล่น
ก็นี่นั่น เนี่ย ขี้มันอะ